สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง AkeyGadget นะครับ 10,990 บาท คุณได้สมาร์ทโฟนที่มีปากกาแล้วรุ่นไหนนั้นคือ tcl stylus 5G นั่นเอง แต่ผมไม่มีเครื่องจริงมาให้รีวิวนะ แต่ว่าผมมีสมาร์ทโฟน TCL ที่ใช้ชิปเซตเดียวกัน ผมจะมาเล่าให้ฟังกันว่าชิปเซตที่อยู่ใน TCL นั้นเป็นอย่างไร และการใช้งานของ UI นั้นเอ๋อไม่เอ๋ออย่างไรเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตัวสมาร์ทโฟน TCL ตัวนี้ผมจะมาเล่าสเปคกันก่อนนะครับ การออกแบบนั้นขนาดตัวเครื่องนั้นสูง 169.6 มิลลิเมตร ความกว้างนั้นอยู่ที่ 76.5 มิลลิเมตร ความหนาอยู่ที่ 8.98 มิลลิเมตร ฉะนั้นความหนานี้เกือบ 9 มิลลิเมตรเลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างหนานะ ส่วนน้ำหนักนั้น 213 กรัม น้ำหนักนั้นถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรเนาะ ตัวเครื่องมีมาให้สีเดียวก็คือสีดำนั่นเอง เรามาดูกันที่รอมกันต่อ รอมแรมนั้นให้มาหน่วยความจำเดียวให้มีมาเลือกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็คือรอม 256 แรม 6 นะ แต่สามารถเพิ่ม SD card ได้1 เทราไบต์เลยทีเดียวนะ ส่วนชิปเซตนั้นใช้หน่วยประมวลผล MediaTek Dimensity 700 เป็นชิปเซตที่อยู่ในยุคบุกเบิกของตัวสมาร์ทโฟน 5G ในช่วงยุคแรกๆเลยมั้ง ชิปเซตตัวนี้ก็ถือว่านานแล้วเนาะ แต่ก็ยังมีการใช้อยู่มาเรื่อยๆ GPU นั้นใช้ Mali G57 นะครับ ระบบปฏิบัติการนั้นให้มาเป็น Android 12 ซึ่งปัจจุบันนั้นควรจะเป็น Android 13 ได้แล้ว แต่ก็ยังว่าแหละ ตัวนี้ Android 11 ก็เอามาตั้งแต่ผลิตออกจากโรงงานก็แถมแพรมาด้วย ตัวนี้ก็ไม่รู้จะแถมแพรมาให้นะ แต่ว่าอยากให้ TCL พัฒนาณจุดนี้นะครับว่าอย่าแถมแพรเหอะจริงๆ สแกนลายนิ้วมือนั้นสามารถสแกนลายนิ้วมือได้ สแกนใบหน้าได้ สแกนลายนิ้วมือนั้นจะอยู่ด้านข้างเครื่อง ฉะนั้นสามารถบอกใบ้ได้ว่าตัวนี้หน้าจอไม่ใช่ AMOLED นะ หน้าจอน่าจะเป็น IPS การแสดงผลนั้นจอ 6.81 นิ้ว จอเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับ panel จอนั้นจะเป็นแบบ IPS นะครับ ความละเอียดหน้าจอนั้น Full HD Plus สัดส่วนหน้าจอ 20 ต่อ 5 ต่อ 9 นะครับ อัตราส่วนหน้าจอต่อขนาดตัวเครื่องนั้น 90.2 ถือว่าก็น่าจะมีขอบพอสมควรนะสำหรับรุ่นนี้ กระจกนั้นจะให้เป็นกระจกแบบ 2.5D ความละเอียดของเม็ดพิกเซลนะครับ 395 ppi สีของหน้าจอนั้น 16.7 ล้านสี ความสว่างก็ทั่วๆไปเลยก็ 500 nit 600 nit อะไรเนี่ย 500 nit เป็นความสว่างที่จอ IPS ให้มาน่าจะเป็นแทบจะน่าจะดันได้ยากแล้วอ่ะ มากสุดก็น่าจะเกือบเกือบพัน nit เนาะสำหรับจอ IPS ที่เห็นมานะ ก็ถือว่าเป็นจุดด้อยของจอชนิดนี้นะครับจอ AMOLED ก็จะเห็นสว่างสว่างกว่านี้ ตัวนี้รองรับ VoLTE แล้วก็ Wi-Fi ด้วยนะครับ Bluetooth ให้มาเป็น 5.1 รองรับ NFC มาให้ด้วยนะ ประเภท USB นั้นจะเป็น USB Type C นะครับ เป็น USB 2.0 รองรับแบบ OTG ด้วย แบตเตอรี่นั้นให้มาความจุที่ 4,000 มิลลิแอมสามารถชาร์จไวได้ที่ 18 วัตต์นะ แล้วก็0ถึง100 นี้เขาเคลมไว้ว่า 2 ชั่วโมง กล้องหลังนั้นความละเอียดกล้องหลังนั้นตัวหลักนั้น 50 ล้านพิกเซล กล้องมุมกว้างนั้น 5 ล้านพิกเซล กล้อง macro 2 ล้าน แล้วก็เลนส์ depth 2 ล้านพิกเซลนะครับ สามารถซูมแบบดิจิตอลได้ 4 เท่า ซึ่งขนาดพิกเซลนั้น 0.64 นิ้ว รองรับ HDR ด้วย กล้องนั้นสามารถบันทึกได้ที่ 1080p 30 เฟรม น่าเสียดายที่ไม่ได้สูงกว่านี้ น่าจะสูงกว่านี้นะ EIS กันสั่นนี้ไม่น่ามีให้นะ อันนี้ผมคาดเดานะ ผมไม่ได้จับเครื่องจริงคาดเดาจากที่คิดว่าน่าจะให้มาเนาะไม่น่ามี EIS กันสั่นเพราะว่าการถ่ายวิดีโอจะมีแต่ค่ายหลักๆที่ถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างดีนะ ถ้ามี EIS กันสั่นให้ แต่ในราคานี้ผมว่าไม่มีนะ ไม่มี EIS กันสั่นให้ แต่ถ้าอยากได้ถ่ายวิดีโอก็ไปค่าย Samsung นน OIS กันสั่น EIS กันสั่นมาเต็มตั้งแต่ราคา 7,900 ส่วนกล้องหน้านั้นความละเอียด 13 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอได้ที่สูงสุด 1080p 30 เฟรมนะครับ ลำโพงนั้นให้ลำโพงเป็น2เป็นแบบสเตอริโอนะ แล้วก็มีไมค์ตัดเสียงให้ด้วย แล้วก็ไมค์สนทนาอยู่ด้านล่างเนาะ ตัวนี้มีช่องหูฟัง 3.5 มิลให้ด้วยนะครับ จะอยู่ด้านล่างเครื่อง ถ้าด้านล่างเครื่องก็ช่องฟัง 3.5 ช่อง USB Type C แล้วก็ช่องเสียบปากกา โอ้ด้านหลังนี่คือเต็มเลยนะ ด้านใต้เครื่องเนี่ยคือเต็มเลย แล้วภายในกล่องก็ไม่ต้องห่วงนะครับ ว่าจะไม่มีอะแดปเตอร์ชาร์จแถมให้ ซึ่งตัวนี้ให้อะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ด้วยนะครับ ก็อะแดปเตอร์ชาร์จก็เต็ม speed ความเร็วมาเลยก็ 18 วัตต์นั่นเอง แล้วมาดูกันที่ว่าจากที่เคยใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนของ TCL แล้วก็ใช้ชิปตัวเดียวกัน เรื่องการเล่นเกมนั้น ถือว่าพอได้ไหมได้ แต่ต้องปรับหน่อยอะความละเอียดอาจจะต่ำหน่อยอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่าบ้าภาพสวยอย่างเงี้ยภาพสวยในเกมอ่ะแบบว่าพอเล่นได้ครับภาพก็จะยับยับหน่อยเนาะถามว่ายังแรงไหมเน้นใช้งานทั่วไป ไม่ได้เน้นแรงมากเนาะซึ่งตัวนี้มันใช้งานทั่วไปอยู่ในระดับที่ดีเลยครับแต่ก็อาจจะมีช้าบ้างตามภาษาชิปที่ใช้มาอย่างยาวนานเนาะแล้วก็ตัว Stylus 5G มีปากกาให้แสดงว่าเน้นใช้งานแบบสำหรับคนที่ชอบจดชอบวาดอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตัวนี้ถือว่าดีเลยทีเดียวเพราะปกติตัว Stylus เนี่ยจะอยู่ในค่ายเดียวที่ผูกขาดเลยก็คือ Samsung ที่อยู่ในสมาร์ทโฟนนะเพราะว่าสมาร์ทโฟนค่ายอื่นนั้นก็ไม่เห็นทำออกมาซึ่ง TCL นี่แหละที่ทำออกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนที่เป็นค่ายอื่นที่ไม่ใช่ Samsung ส่วนเรื่องความร้อนของชิปเซตนั้นจะบอกว่าไม่ค่อยร้อนนะไม่ค่อยร้อน MediaTek ก็ไม่ค่อยร้อนอยู่แล้วแต่เวลาเล่นเกมเวลามันร้อนปุ๊บก็จะ drop ความเร็ว CPU ลงนะเพื่อที่จะไม่ให้มันร้อนเกินไปเนาะแล้วก็การใช้งานก็จะ drop ลงมีกระตุกกระตุกค้างๆบ้างอย่างเช่นผมเล่นเกม ROV อะไรอย่างเงี้ยตอนเล่นปกติก็ 60 เฟรมแบบปรับสุดทุกอย่างเนาะเล่นปกติก็ 60 เฟรมแต่พอบวกปุ๊บก็จะ drop ลงมานะ 40 30 50 บางทีกระตุกค้างๆไปเลยแล้ว Honkai เกมล่าสุดของทาง Honkai นั้นเกมรถไฟอะถือว่าเล่นได้ผมใช้ทำ quest เป็นประจำเลยเนาะใช้ทำ quest เป็นประจำแต่ว่าปรับต่ำนะครับ ปรับอยู่ในระดับต่ำแล้วก็คือทุกอย่างแทบจะต่ำหมดเลยแต่ว่าผมปรับได้ที่ 60 เฟรมเนาะสำหรับตัวนี้ส่วนเรื่อง UI นั้นของทาง TCL นั้นก็มันเวอร์ชัน Android คนละอย่างใช่ไหมอันนี้ Android 11 อันนั้น Android 12 แต่ว่า ก็กลัวมันแถมแพมให้มันเดิมนั่นแหละ UI นั้นคงจะไม่ต่างกันอาจจะมีการพัฒนาขึ้นมาแล้ว แต่ผมจะขอว่าตั้งแต่ใช้มานั้น ROM ไม่ค่อยเสถียรมันไม่ค่อยเสถียรมันมีอาการเออเออบ้างเนาะเออเออค้างๆบ้าง แล้วบางทีอ่ะที่ผมเจอได้ชัดที่สุดเลยก็คือ เวลาเราใช้งานแบบเอียงหน้าจอแนวนอนใช่ไหมพอเรากลับแนวตั้งอ่ะไอ้พวกโฟลเดอร์ที่เราจัดเก็บหน้าแอปต่างๆ มันก็เหมือนจะเรากลับแนวตั้งแล้วใช่ไหมแต่มันยังเป็นแนวนอนอยู่เว้ยแล้วบางทีแอปมันเบียดกันแล้วบางทีหลุดหน้าจอออกไปเลย และจะกดใช้ยังไงล่ะ ก็ต้องรีเครื่องมันถึงกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เรื่องความอึดของแบตเตอรี่ตัวนี้ 4,500 ตัวนี้ตัว Stylus 5G นั้น 4,000 ตัวนี้ใช้ได้ทั้งวัน แต่ไอตัว Stylus 5G จอใหญ่กว่าและแบตน้อยกว่า อาจจะใช้ได้ไม่อึดเท่าเครื่องนี้ไม่เท่า 20R 5G เนาะแต่ว่าชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 700 ถือว่าขึ้นชื่อเรื่องประหยัดแบตอยู่แล้ว ฉะนั้นเรื่องประหยัดแบตนั้นไม่ต้องห่วงครับ น่าจะใช้ได้ทั้งวันเหมือนกัน ส่วนเรื่องงานประกอบของ TCL นั้น เท่าที่จับเครื่องนี้เนาะถือว่างานประกอบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ยังมีก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บอยู่บ้าง การดีไซน์ของเครื่องนั้นก็จะคล้ายๆตัวนี้แหละ คล้ายๆกันเนาะแต่ว่าสแกนลายนิ้วมือจะอยู่ด้านข้างแทนนะอันนี้ตัวนี้อยู่ด้านหลังเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็อยากจะมีเครื่องจริงมาให้รีวิวนะ เออจริงๆ เดี๋ยวจะลองขอทาง TCL ดู ถ้าได้เครื่องมารีวิว ผมก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูแบบเต็มๆอีกทีหนึ่งนะครับว่าตัวนี้ใช้งานเป็นอย่างไรสำหรับคลิปนี้AkeyGadget ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอไปขอ TCL มารีวิวกันนะครับ ไปละ